วันนี้เราจะมาสาธิตรถอีซูซุของคุณกิตินะครับ
ได้ครับ
นะฮะวันนี้เอากันจริงๆเลยนะฮะตอนนี้กำลังทดลองฟังเสียงเครื่องอยู่ท่านผู้ฟังครับและท่านผู้ชมครับ ลองมาช่วยกันฟังเสียงรถคันนี้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับตอนนี้เรายังไม่ได้เติมนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เติมสารหล่อลื่นลงไปนี่คือธรรมชาติธรรมดาเสียงของรถจะดังแบบนี้เวลาสโลว์นะครับ กันเลยนะครับเติมเลยนะครับเติม AZ1 ลงไปนะครับเห็นไหมน้ำใสๆมากเลยครับ น่าจะใสใสมากเลยครับใสเลย ใสมากเลยครับ นะฮะ นะฮะ ครับเอาหมดเลยครับหมดเลยหมดเลยหมดเลย โอเค โอเคครับ ผู้ชมครับตอนนี้เราเติมลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับคือ1ขวดนะครับ สาร เคลือบเครื่องยนต์ AZ1 นะครับเดี๋ยวเติมเสร็จแล้วจะสตาร์ทเครื่องแล้วก็เร่งเครื่องประมาณ 3,000 รอบแล้วก็ประมาณ 3 นาทีนะครับแล้วหลังจากนั้นเรามาฟังเสียงเครื่องกันอีกทีหนึ่งว่ามันเปลี่ยนไปอย่างไรนะครับได้เลยครับเชิญเลยครับติดเครื่อง เห็นไหม เห็นไหมละโอเค ครับนี่คือ 3,000 รอบนะครับประมาณ 3,000 รอบนะฮะโอเคได้ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ เราเร่งเครื่องครบ3 นาทีแล้วนะครับตอนนี้ รอบเครื่องก็จะเพิ่มขึ้นเลยครับปกติเนี่ยเวลาสโลเนี่ยจะเดินเบากว่านี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ระบบต่างๆข้างในเนี่ยมันเริ่มทำงานแล้วนะครับเพราะงั้นความหล่อลื่นต่างๆเนี่ยเครื่องมันจะลื่นขึ้นพอลื่นขึ้นเนี่ยรอบเครื่องยนต์ก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะเพราะปกติเนี่ยเวลาสโลเนี่ยมันจะเบากว่านี้นะเบากว่าใช่ไหมครับ
เบากว่า
ครับครับตอนนี้มันแรงขึ้นมาแล้วแสดงว่า มันเริ่มทำงานไปบางส่วนแล้วแต่จะยิ่งใช้ไปต่อไปเนี่ยมันจะทุกส่วนมันจะลื่นหมดเลยนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยหนึ่งยิ่งขับยิ่งมันยิ่งขับยิ่งดีนะครับ
อ๋อครับ
ครับ
แล้วตรงนี้ของผมนี่คือต้องใช้ เนี่ยต้องเติมบ่อยแค่ไหน
คือจริงๆแล้วตัวนี้เติมเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่ได้แสนกิโล
อ๋อแสนกิโล
แสนกิโลเลยครับใช้ได้แสนกิโลเลยนะฮะครั้งต่อไปเวลาคุณเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วเนี่ยก็ยังไม่ต้องเติมก่อนก็ได้นะฮะเพราะว่ามันยังเกาะอยู่แต่ส่วนหนึ่งมันก็ถูกถ่ายออกไปแต่ส่วนหนึ่งมันก็ยังเคลือบติดอยู่นะครับเพราะงั้นอีกอย่างหนึ่งน้ำมันเครื่องตอนนี้คุณจะได้เพิ่มขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
อ๋อถึง อ๋อ อ๋อ ครับ
สมมติว่าพรุ่งนี้จะครบเวลาเปลี่ยนแล้วเนี่ยวันนี้เติมแล้วเนี่ยยังไม่ต้องเปลี่ยนคุณใช้ได้อีกหนึ่งรอบสมมติว่าถ้า 5,000 กิโลก็ยังใช้ได้อีก 5,000 กิโลครับกลายเป็น10,000 กิโลไปเลยนะเพราะงั้นตรงนี้ก็เริ่มประหยัดค่า น้ำมันเครื่องไปอีกหนึ่งรอบแล้วนะฮะ
อ๋อ
ครับ แล้วเนี่ยขับไปแต่ยิ่งขับยิ่งดียิ่งดีขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ
แล้วไอ้น้ำมันเครื่องตัวนี้มันใช้กับไอ้รถยี่ห้ออื่นได้หรือเปล่า
ครับ ได้หมดเลยได้ทุกยี่ห้อเลยครับเครื่องยนต์ได้หมดเลยที่เป็นเครื่องยนต์นะฮะไม่ว่าเบนซินหรือโซล่าได้หมดเลยนะครับใช้ได้หมดนะฮะ
แล้วติดแก๊สใช้ได้ไหมครับ
ยิ่งดีเลยครับเป็นแก๊สนี่ยิ่งดีมากเลยเพราะจะเลี้ยงบ่าวาล์วแหวนลูกสูบอะไรพวกนี้ให้ด้วยเพราะว่ารถใช้แก๊สเนี่ยความร้อนมันจะสูงกว่าปกตินะครับสูงกว่ารถทั่วไปและของเราเนี่ยจะไปเลี้ยงให้อย่างดีเลยนะฮะครับ
แล้วตอนนี้ก็มีมันมีนอกจากน้ำมันพวกนี้ยังมีอันอื่นอีกไหมครับ
โอ้มีหลายตัวเลยครับนะฮะ
ในรถผมเนี่ยรถเก่าๆอย่างเงี้ย
เกี่ยว โอ้เนี่ย ยังมีพวกเกี่ยวกับใช้กับแบตเตอรี่นะครับน้ำมัน power แล้วก็คอมแอร์นะเนี่ยคอมแอร์ก็มีปัญหานะครับรถบางคันเนี่ยถ้าอัดน้ำยาของเราลงไปแล้วเนี่ยจะเงียบเลยเงียบเสียงจะเงียบลงเลยแล้วความเย็นจะมาไวมากแล้วเย็นฉ่ำเลยนะห้องโดยสารเราจะเย็นฉ่ำเลยนะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยววันหลังก็ค่อยๆทดลองกันนะครับวันนี้อยากจะให้ลองตัว AZ1 ไปก่อนเพราะตัวนี้คือตัวหลักเลยคือเป็นพระเอกของเราจริงๆนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับ